สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีคุณภาพนะครับราคาเข้าถึงง่ายและมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษบอกเลยว่าต้องมาที่บูธ Suzuki ภายในงาน Big Motor Sale 2023 นี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าปีนี้ทาง Suzuki เขาจัดใหญ่จัดเต็มครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,555 บาท หรือจะเลือกรับผ่อนได้นานสูงสุดเนี่ย 99 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับบูธ Suzuki ปีนี้นะครับ มาพร้อมกับคอนเซปต์ Drive Your Life in Color นะก็จะเห็นได้ว่าภายในบูธเนี่ยโหก็จะมีหลากหลายสีสันมาจัดแสดงนะครับ แล้วก็แน่นอนคันเด่นบนเวทีรถไฮไลท์ของเขาก็ยังคงเป็น Suzuki Swift นะครับ Sport Eco Car รุ่นยอดนิยมบอกเลยว่าขายดิบขายดีมากๆนะครับ เพราะว่ามีสมรรถนะการขับขี่ที่โดดเด่นนะกับแพลตฟอร์มตัวถังแบบ Heartect นะครับ แล้วก็ขุมพลังเครื่องยนต์ของเขา 1.2 นะครับ หัวฉีดคู่ Dual Jet และที่สำคัญคือราคาค่าตัวเข้าถึงง่ายมากๆนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 567,000 บาท และปีนี้ครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ่อนเริ่มต้นนะครับ 4,444 บาท หรือจะเลือกดอกเบี้ย 0% ก็ได้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกอีกนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 99 เดือน เรียกได้ว่าตอบโจทย์ในทุกความต้องการของคุณเลยนะ ถ้าคุณไม่อยากเสียดอกเบี้ย มีดอกเบี้ย 0% รองรับนะครับ หรือใครอยากจะผ่อนสบายๆ 4,444 บาทต่อเดือนก็ได้ด้วยนะครับ หรือใครอยากจะผ่อนไปเลยนานๆนะครับ ไม่ต้องผ่อนสูงมากนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ ผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนนี่สำหรับ Suzuki Swift นะครับ นอกเหนือจากไฮไลท์ Suzuki Swift บนเวทีแล้วนะครับ ก็ยังมี Suzuki Swift ที่เป็นตัวแต่งมาจัดแสดงด้วย เดี๋ยวพาไปชมครับว่ามันเท่ขนาดไหน นี่แล้วเป็นประจำทุกครั้งครับที่บูธซูซูกิเขาก็จะมีตัวแต่งเนี่ยมาโชว์มาจัดแสดงนะ มาเป็นแรงบันดาลใจ inspiration หลายคนซื้อ Suzuki Swift ไปแล้ว ก็เอาไปตกแต่งเพิ่มเติมอย่างคันนี้ครับ ก็ตกแต่งมาให้พร้อมแล้วนะครับ พร้อมขายมีราคาแปะไว้แล้วนะครับ ก็ตัวนี้จะมีการตกแต่งเพิ่มเติม 3 รายการด้วยกันนะ ก็จะมีสติ๊กเกอร์รอบคัน ตัวนี้จะเห็นได้ว่าสีเนี่ยจะเป็นสีที่ wrap ไว้ แล้วก็หลังคานะครับ ก็จะเป็นสีที่ wrap แตกต่างกันเป็นตัว two-tone แบบนี้ เช่นเดียวกับภายในนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะแบบ two-tone ทั้งหมดเลย แล้วก็เสริมความโดดเด่นสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นด้วยตัวล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เขาก็ติดตั้งมาให้ใส่มาให้พร้อมจากโชว์รูมเลย คือออกไปก็หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้เลย และแน่นอนครับ ถือว่าเป็นธรรมเนียมของ Suzuki ทุกบูธทุกปีทุกงานนะครับ เขาจะนำ Suzuki Carry นะเป็นรถกระบะอเนกประสงค์นะที่สามารถทำได้หลากหลายนะเป็น food truck เป็น good truck เป็นรถที่แบบทำให้คุณเนี่ยมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้นะครับ อย่างข้างหลังผมนี้นะครับ เป็น Suzuki Rondy Carry นะเป็นธุรกิจที่แบบซักอบรีด ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าธุรกิจซักอบรีดเนี่ยจะมาอยู่ใน Suzuki Carry ก็ได้ด้วยนะ ก็ยังเป็นคอนเซปต์ที่บอกเลยว่าสร้างแรงบันดาลใจนะครับ สร้างโอกาสในการทำธุรกิจก็ตามสไตล์นะครับ ตามแนวคิดของทาง Suzuki กับ Carry Your Dream นะครับ อย่างคันนี้ตกแต่งมาแล้วนะครับ ราคารถเปล่าๆ Suzuki Carry เนี่ยจะอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษ ถ้าคุณมาจองรถ Suzuki Carry ภายในงาน Big Motor Sale นะครับ บอกเลยรับไปเลยครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 1.89% เอาดิทำธุรกิจได้เลย แล้วคันนี้เขา decorate เขาตกแต่งให้ดู อันนี้เป็นรถจริง ๆ นะ ที่เขาใช้งานแบบซักอบรีดจริง ๆ ดูกันว่าค่าตกแต่งที่เพิ่มขึ้นมา แล้วทำให้คุณเนี่ยสามารถทำธุรกิจซักอบรีดได้เลยเนี่ยเท่าไหร่นะครับนี่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ รวมมูลค่าแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 610,000 บาท เท่านั้นนะ คุณเป็นเจ้าของธุรกิจได้ด้วยเงินทุน 610,000 บาท แล้วคุณก็ได้ Suzuki Carry นะครับ เป็นรถคู่กายคู่ใจนะครับ คู่ธุรกิจของคุณนะครับ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยเขาก็มาแบบครบเลยเดี๋ยวพามาดูเป็นยังไงหน้าตา นี่มีแอร์ด้านหลัง มีเตารีดที่เป็นแบบเตารีดยืนรีดไฟฟ้านะครับ มีจดบันทึก มีตาราง มีโอ้ย ครบ มองภาพ ถ้าขับไปแบบตามชุมชนตามบ้านหรือจะจอดเป็นแบบคุณไม่ต้องไปเช่าที่นะครับ ไม่ต้องแบบลงทุนโอ้โหเซ้งกิจการคนอื่นมาซื้อแค่ Suzuki Carry คุณไปจอดวันนี้รับซักรีดนะครับตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วย สามารถขับไปส่งตามบ้านได้ด้วย มันเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็การลงทุนถือว่าต่ำมากๆนะ 610,000 บาท เป็นเจ้าของธุรกิจซักอบรีดของตัวเอง และถ้าใครเป็นครอบครัวใหญ่ครับ อยากได้รถอเนกประสงค์แบบ MPV 7 ที่นั่งบอกเลยว่านี่คือ Suzuki Ertiga Smart Hybrid ไปขับมาแล้วนะ ไปทดลองขับมาแล้วบอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่งแบบเต็มๆเลยพื้นที่ข้างในห้องโดยสารค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับ และที่สำคัญพอมาเป็นตัว Smart Hybrid แล้วเนี่ยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ ทาง Suzuki เนี่ยเคลมเอาไว้ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตร บอกเลย MPV 7 ที่นั่งบอดี้ใหญ่อย่างนี้ ขับประหยัดน้ำมันได้ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วราคาจำหน่ายบอกเลยว่าเข้าถึงได้ง่ายที่สุดในบรรดากลุ่มที่เป็นรถ MPV 7 ที่นั่งที่เป็นเครื่องไฮบริดแบบนี้มีคันเดียวในตลาดนะครับ 699,000 บาท ราคาดี แถมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ ขับฟรีไปเลย 90 วันเนี่ยจองตอนเนี้ยขับฟรีไปเลย 3 เดือนนะครับ ยังไม่พอครับ ยังผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,999 บาท หรือคุณจะเลือกแบบผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบ อยากผ่อนแบบถูกๆ 4,999 บาท จัดไป อยากผ่อนนานๆ 99 เดือนก็จัดไปนะครับ แต่ที่แน่ขับฟรีไปเลย 3 เดือน 90 วันถ้าจอง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ภายในงาน Big Motor Sale 2023 นี้ครับ พาชมตัว Suzuki Ertiga Smart Hybrid แบบรุ่นปกติที่เขาขายไปแล้ว ก็ต้องพามาชมตัวที่เขาแต่งด้วย ตัวนี้ก็แต่งพร้อมขายเลยนะ ใส่แม็ก 17 ให้แล้ว ใส่ rack บนหลังคาให้แล้ว เพิ่มความอเนกประสงค์ สวยงามมาก ๆ โดดเด่นนะครับ ใครมาชมคันจริงที่บูธนี้ก็อย่าลืมมาแวะชมนะครับ Suzuki Ertiga Smart Hybrid เท่นะ ถ้ามีครอบครัวก็คงแบบมองคันนี้ไว้เหมือนกัน และถ้าใครอยากได้ตัวถังแบบซีดานเก๋งเล็กซีดานต้องนี่เลย Suzuki Ciaz นะครับ บอกเลยราคาค่าตัวเข้าถึงโคตรง่ายนะครับ 528,000 บาท ราคาเริ่มต้นของ Suzuki Ciaz นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นสุดพิเศษภายในงานนี้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,444 บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% ก็ได้ใครแบบเบื่อแล้ว Suzuki Swift มันเป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตู เก๋งซีดาน Suzuki Ciaz นะครับ ตอบโจทย์เหมือนกันนะ ราคาเข้าถึงง่าย โปรดี และคันสุดท้ายครับ ไฮไลท์เด่นเลยที่บูธซูซูกินะ ถ้าคุณอยากได้รถยนต์คันแรกนะครับ แบบ entry level ราคาถูกที่สุดในบูธในฮอนี้เลยนะครับ Suzuki Celerio นะ ราคาค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 338,000 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเจ้าของรถยนต์ Eco Car คันนี้ได้เลย แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ต้องบอกว่าผ่อนถูกสุดๆ ผ่อนถูกกว่ารถมอเตอร์ไซค์อีกนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 2,555 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็สามารถเลือกผ่อนสูงสุดได้นาน 99 เดือนได้ด้วยนะครับ คุณเลือกเลยว่าอยากจะผ่อนถูกๆ 2,555 บาท หรืออยากจะผ่อนนาน 99 เดือนนะครับโหตอบโจทย์มากๆ ราคาค่าตัวเริ่มต้นก็เข้าถึงง่ายมากๆ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ถูกที่สุดในงานนี้นะครับ และนี่คือตัวแต่งของ Suzuki Celerio ครับ นี่เมื่อกี้พาชมตัวรุ่นมาตรฐานไปแล้วนะครับ ตัวแต่งก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามโดดเด่นมากๆนะครับ อันนี้ติดตั้งชุดแต่งสปอร์ตรอบคันมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำสีตัวถังนะครับ wrap สีตัวถังเป็นสี two-tone นะ ก็สีชมพู สีขาว โดดเด่นสวยงาม แล้วก็ติดตั้งล้อแต่งขนาด 15 นิ้วไว้ให้แล้ว อันนี้ก็มีราคานี่พร้อมขายแบบนี้เลยนะ อยู่ที่ 482,000 บาทเท่านั้นได้รับชุดแต่งแบบนี้นะ ครบคันแบบนี้เลย ราคาเข้าถึงง่ายมากๆโดดเด่นนะ แต่งออกมาแล้วดูดี และนี่ก็คือภาพรวมของบูธ Suzuki ภายในงาน Big Motor Sale 2023 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าใครที่อยากได้รถคันแรกที่มีคุณภาพราคาเข้าถึงง่าย และโปรโมชั่นที่ดีที่สุด ตรงมาเลยครับ ที่งาน Big Motor Sale 2023 บูธ Suzuki บอกเลยว่าเป็นโปรที่แรงที่สุดแล้วไม่ต้องรอโปรอื่นแล้วนะครับ อยากได้รถมาซื้อที่บูธ Suzuki วันนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ใครอยากรู้โปรโมชั่นรุ่นอื่นๆ เพิ่มเติมอย่างไร สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับแหมเสื้อข้างบนเต็มเลยเว้ย หิ้วกลับไปสัก 2-3 ตัวดีกว่า